สวัสดีค่ะ มาพบกับเล็กยิปซี ดิเอ็กซิท ทุกปัญหามีทางออกด้วยศาสตร์ของไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้จะมาทำนายไพ่ยิปซีนะคะ แบบ Pick a Card นะ ในหัวข้อปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณเจอจะผ่านไปได้ไหมนะคะ โดยจะให้คุณเลือกไพ่นะคะ ไพ่จะแบ่งออกเป็น 3 กองนะคะ อันนี้คือกองที่ 1 นะคะ กองที่ 2 กองที่ 3 ณ นาทีนี้ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้มั่นนะคะ ตั้งคำถามว่าปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่นั้นจะผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ตั้งใจเลือกนะคะ ย้ำอีกที อันนี้กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 หลับตาทำสมาธิ ตั้งอธิษฐานจิต นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เลือกไพ่ได้เลยนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ จะขอทำนายไพ่กองที่ 1 ก่อนแล้วกันนะคะ ใครที่เลือกไพ่กองที่ 1 ไว้นะคะ รอฟังคำทำนายได้เลยนะจ๊ะ อันนี้ขออนุญาตเก็บก่อนนะ 2 กับ 3 ขอเก็บก่อนนะคะ กองที่ 1 นะคะ Pick a Card ในสัปดาห์นี้ หัวข้อปัญหาหรืออุปสรรคที่เจอจะผ่านไปได้ไหมนะคะ ได้ไพ่5ถ้วยค่ะ ราชินีไม้นะคะ แล้วก็ Magician ว้าว Queen of Cup The Hangman แล้วก็ Temperance นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่นั้นนะคะ ของบุคคลที่เลือกกองที่ 1 ไว้นะ ปัญหาหรืออุปสรรคที่คุณเจอนะคะ ได้ไพ่5ถ้วยบ่งบอกว่าปัญหาที่คุณเจออยู่เผชิญอยู่นั้นนะคะ เป็นปัญหาจากเรื่องเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆในตำแหน่งอดีตด้วยนะ ตำแหน่งเรื่องอดีตคือความหมายคือมันเคยเกิดมาแล้วนะคะ เคยเกิดมาแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เป็นปัญหานะคะที่เกิดขึ้นจากไหนจากความคิดความอ่านและการกระทำของคุณนั่นเอง แต่มันเป็นปัญหาเก่าๆนะ ปัญหาเก่าๆที่ว่านี้นะคะ คุณเคยเผชิญกับมันมาก่อนนะคะ มันเกิดจากไหนเกิดจากคำพูดการกระทำหรือความคิดของคุณนั่นเองนะคะ คุณสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ในจังหวะนี้นะคะ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งณตอนนี้เป็นจังหวะนี้ ควรใช้โอกาสนี้ในการแก้ไขและปรับตัวนะคะ ราชินีไม้คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะ ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยทีเดียวแหละนะคะ ปัญหาและอุปสรรคของคุณที่เจอมันเกิดจาก ความใจร้อนของคุณ รีบคิด รีบทำ รีบพูด และรีบตัดสินใจ จึงทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความไม่รอบคอบของคุณนั่นเอง ปัญหาอุปสรรคตัวนี้จะผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้นะคะ จะผ่านไปได้นะคะ แต่คุณต้องทำยังไงเอ่ย คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวค่ะ คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวปรับแผนเปลี่ยนแผนนะคะ คุณอาจจะต้องรู้จักในการประยุกต์แผนนะคะ หรือการแก้ปัญหาไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนั้นก็ได้นะ คุณสามารถ แก้ไขปัญหาโดยที่การว่าไม่จำเป็นต้องวางแผนตามที่คุณคิดไว้เสมอไป แผนที่คุณวางไว้มันอาจจะยังไม่เหมาะไม่ควรในการแก้ไขปัญหานี้ คุณแค่ต้องลองปรับเปลี่ยนมันค่ะ ปรับเปลี่ยนมันนะ ปรับเปลี่ยนมันแก้สถานการณ์โดยการใช้สติปัญญา คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดี ในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดี เอาออกมาใช้ อย่ายึดติดกับแบบแผนมากเกินไป ราชินีถ้วย คุณเป็นคนมีเซนส์นะคะ คุณเป็นคนมีเซนส์นะ ด้านดีของคุณนะ คุณจงใช้เซนส์ญาณลางสังหรณ์ของคุณในการแก้ไขปัญหาและรวมถึงอย่ายึดติด กับ หลักวิชาการหรือหลักการต่างๆที่คุณรู้มา แค่ปรับมัน เอาความรู้ความสามารถ เอาประสบการณ์ที่มีผนวกกันปรับมัน มาใช้กับเซนส์ญาณลางสังหรณ์ แล้วมันจะผ่านไปได้ อีกทั้งนะคะ คุณอาจจะต้องมีการปรับตัวเองในด้านไหนคำพูดความคิดและการกระทำ ถ้าคุณปรับตัวเองได้ อีโก้ของคุณก็จะลดลงได้ และที่สำคัญจุดนี้จะทำให้คุณดูสวยดูหล่อดูเท่ขึ้นอีกหลายๆเท่าเลยทีเดียวเชียวนะคะ เอาละค่ะต่อมานะคะ จบแล้วนะสำหรับใครที่เลือกกองที่1ไว้ปัญหาอุปสรรคของคุณจะผ่านไปได้นะคะ แต่คุณต้องรู้จักปรับเปลี่ยนแก้ไขด้วยนะ อย่ายึดติดกับแบบแผนมากเกินไป ต่อมาใครที่เลือกกองที่2มาดูกัน สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ด้วยไพ่กองที่2นะคะ ในสัปดาห์นี้จะมาทำนาย Pick a Card ในปัญหาอุปสรรคที่เจอคุณจะผ่านไปได้ไหม ไพ่นะคะออกมาเป็น The Moon ค่ะ 6 ถ้วยค่ะ 2 ดาบใครที่เลือกไพ่กองที่2นะ แล้วก็ด้านคำแนะนำได้1 ดาบ 1 เหรียญ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ณตอนนี้ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอนั้นเป็นอย่างไรก็คือคุณมีความกังวลนะคะและคุณสะสมความเครียดความกังวลเหล่านั้นไว้เพียงลำพังนะคะปัญหาที่เกิดขึ้นเดิมคุณมีปัญหาอยู่แล้วและมีอิทธิพลจากสิ่งที่อยู่รอบข้างรอบตัวเข้ามากระทบทำให้คุณนั้นเครียดมากขึ้นกังวลมากขึ้นนะคะสิ่งที่คุณทำได้คือคุณได้แต่เก็บเอาไว้อยู่ภายในคุณอยากจะระบายคุณอยากจะไปปรึกษา คนอื่นเหมือนกันแต่คุณกลับมีความกังวลว่าถ้าคุณเล่าไปแล้วมันจะเป็นอย่างไรคุณยังกล้ากลัวๆที่จะเล่าและยังไม่มั่นใจเรื่องที่จะเล่าด้วยซ้ำและรวมถึงถ้าคุณได้คำปรึกษาอะไรมาคุณก็แอบกังวลเหมือนกันว่าคุณจะทำได้หรือไม่และมันเหมาะสมกับคุณด้วยหรือเปล่า นะคะสิ่งที่คุณทำได้นะคะสิ่งที่คุณทำได้นะคุณสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ด้วยนะแต่ณตอนนี้เราคุยกันในประเด็นที่ว่า คำปรึกษาคุณสามารถปรึกษาให้กับคนอื่นได้ก็จริงนะคะแต่ในขณะเดียวกันคนอื่นแทบจะสังเกตไม่เห็นเลยว่าคุณนั้นมีความเครียดความกังวลซ่อนเร้นอยู่เพราะ คุณสามารถทำตัวกลมกลืนและกลมกล่อมไปกับสังคมได้กับผู้คนเหล่านั้นได้ นะคะ ใจจริงคุณเองก็อยากจะบอกจะกล่าวปัญหาที่เจอเหมือนกัน นะคะแต่คุณทำอะไรไม่ได้นอกจากได้แต่เก็บ เก็บและเก็บและเก็บ บางครั้งก็มีบ่นเบาๆกับตัวเองเพียงลำพังทางออกกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะขอให้คุณตั้งสติก่อนเดอะมูนคุณมีความเครียดความสับสนสูงมากขอให้คุณตั้งสติหนึ่งดาบขอให้คุณตั้งสติและอดทนพินิจพิเคราะห์ว่าปัญหาที่คุณเจอนั้นนะคะ1คุณสามารถ เลือกได้ว่าบางเรื่องเนี่ยคุณควรปรึกษาใคร ถ้าคุณมีหลายเรื่องแต่ละคนเชี่ยวชาญหรือรู้และเข้าใจในปัญหานั้นๆไม่เหมือนกันคุณสามารถเลือกได้ว่าA คุณจะไปปรึกษา A ในเรื่องนี้คุณจะไปปรึกษา B กับเรื่องนี้ได้แต่ขอให้คุณเลือกนะคะเลือกคนที่จะปรึกษา นะคะและเขาจะสามารถให้คำปรึกษาที่ดีกับคุณได้ประหนึ่งเหมือนเพื่อนเหมือนพี่เหมือนน้องที่พร้อมจะเข้าใจคุณ นะคะและเมื่อคุณได้รับคำปรึกษานั้นมาอยากให้คุณลองนำไปใช้จริงๆแล้วมันจะเกิดลาภผลกับตัวคุณเองแต่คุณต้องปรับ 6ถ้วยกับ1เหรียญสิ่งที่คุณได้รับมาคำปรึกษาที่คุณได้รับมาคุณสามารถก่อให้เกิดความสำเร็จได้แต่คุณต้องเอาไปปฏิบัติด้วยเป็นการปฏิบัติที่เป็นธาตุลมความหมายคือต้องมีการปรับเปลี่ยนไปทุกครั้งบางครั้งคำพูดคำแนะนำของเขาไม่จำเป็นต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนั้นเสมอไปธาตุลมอาจจะมีการปรับยืดหยุ่นได้บ้างตามสถานการณ์แล้วแต่วิจารณญาณของคุณเองจริงๆคุณเป็นคนฉลาดสามารถปรับแก้ไขปัญหาได้เพียงแต่ณตอนนี้คุณแค่ตึบมึนอึนไปกับมันเท่านั้นเองมีเป๋มีเขวไปเท่านั้นเองเลยทำให้คุณมองไม่เห็นทางออกว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร นะคะ การเน้นย้ำอีกทีนะ การที่คุณขอคำแนะนำจากผู้อื่นจะทำให้คุณเห็นทางสว่าง แต่ในขณะเดียวกันต้องใช้วิจารณญาณประกอบกันในการแก้ไขปัญหานั้นแล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี คุณมีเป้าหมายที่ดี คุณมีจิตใจที่ดี คุณจะผ่านไปได้ และที่สำคัญคุณมีกำลังใจที่ดี คุณจะผ่านไปได้แน่นอน ส่วนใครนะคะที่เจอติดขัดเรื่องปัญหาการลงทุนนะตอนนี้เป็นเรื่องของการชะลอตัวนะ ขอให้คุณอดทนและรอเวลาแล้วมันจะผ่านไปได้ดีแน่นอนนะคะ ต่อมา จะมาอ่านไพ่กองที่ 3 นะคะ Pick a card ในหัวข้อปัญหาอุปสรรคที่เจอจะผ่านไปได้หรือไม่นะคะไพ่กองที่ 3 ได้ 5 ดาบ The Sun ว้าว ดีที่สุดเลย แล้วก็ 7 เหรียญนะคะ ข้อแนะนำได้ Empress High Priestess ราชินีถ้วยอ๋อราชินีเหรียญนะคะ ราชินีเหรียญนะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะ เกิดจากความไม่ไว้วางใจใครนะคะ คุณชอบคิดอ่านลงมือทำการเองทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ต้นยันจบนะคะ บางคนที่ทำแบบนี้เพราะอะไร บางคนจะรู้สึกว่าใช้ไหว้วานใครก็ไม่ถูกใจ บางคนก็จะมีคำว่าเกรงใจ นะคะ เลยกลายเป็นว่าคุณต้องแบกรับ ทุกอย่างเอาไว้เพียงลำพัง คุณเหนื่อยนะ คุณเหนื่อยนะ และสิ่งที่คุณเจอนะคะ คุณยอมที่จะเสียสละตัวเองและอดทนเพื่อให้ทำสิ่งนั้นออกมาให้เกิดความสำเร็จ แต่คุณทำแบบไหนทำแบบเร่งตัวเอง ธาตุไฟ The Sun คุณจะเร่ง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 ทำทุกอย่าง เพื่อให้เกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ เพราะคุณไม่ชอบให้มีอะไรคั่งค้าง ทีนี้เมื่อคุณเร่ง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 และประกอบกับคุณทำงานเพียงลำพัง ปัญหาที่คุณจะเจอคือความไม่รอบคอบคิดอ่านไม่ถ้วนถี่นะคะ ไม่มีการไตร่ตรองให้ดีทำให้งานหลุดงานพลาดได้นะคะ แต่เป้าหมายของคุณถือว่าดีมากน่ารักมาก สิ่งที่คุณทำก็เพื่อความมั่นคงเพื่อความสำเร็จ คุณอยากได้ลิ้มรส หอมหวานของความสำเร็จผลลัพธ์ที่ได้ทุ่มเทแรงกายไป คุณได้รับมันแต่ข้อแนะนำอย่าเร่งจนเกินไป เพราะเร่งจนเกินไปกลายเป็นภาวะหักโหม คุณจะโหลด คุณจะเหนื่อย คุณจะล้าและงานนะ คุณจะพลาดได้ง่าย คุณจะพลาดอะไรได้ง่ายๆแบบไม่น่าพลาดเลยอะนะคะ ทีนี้ข้อแนะนำหรือทางออกของปัญหา โชคดีของคุณมากๆค่ะ ที่ ข้อแนะนำของคุณเป็น Empress High Priestess แล้วก็ราชินีถ้วยเป็นเพศหญิงหมดเลยนะ ทางแก้ไขปัญหาของคุณนะคะ ขอให้คุณพึ่งพานะคะ เพศหญิงหรือเพศหญิงเนี่ยแหละ คุณมีปัญหาใดๆก็ตามนะ เพศหญิงนี่แหละจะคอยช่วยเหลือสนับสนุน นะคะ ช่วยเหลือสนับสนุนชี้แนะแนวทางคุณแก้ปัญหาไปกับคุณประหนึ่งเหมือนว่าคุณคือเพื่อน คุณคือพี่น้อง คุณคือคนในครอบครัวญาติพี่น้องที่ทิ้งกันไม่ได้ และขอกล่าวอีกนิดนึงด้วยพลังงานหน้าไพ่ที่เกิดปรากฏขึ้น บางคนนะคะมีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงคอยคุ้มครองอยู่นะ ขอให้คุณตั้งจิตภาวนาให้ดี ขอให้คุณตั้งจิตภาวนาให้ดี แล้วคุณจะสำเร็จที่สำคัญไม่ว่าอะไรก็ตามปัญหาที่เกิดขึ้นนะ ได้มีการเตือนสติคุณว่าขอให้คุณรักษามาตรฐานตัวเองเน้นย้ำนะ ขอให้คุณรักษามาตรฐานของตัวเองและทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ บางคนนะ อาจจะต้องมีกิจเกี่ยวข้องกับยานพาหนะที่ดินหรืออสังหามีกิจต้องเกี่ยวข้องหรือต้องไปทำธุรกรรมเหล่านี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ มีกิจมีเกณฑ์นะคะ ที่จะต้องไปทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับยานพาหนะที่ดินหรือที่อยู่อาศัยเป็นไปได้นะจ๊ะ อ๋อและข้อแนะนำหมั่นสวดมนต์บ้างนะคะ อันนี้นะหาพิธีหมั่นสวดมนต์ภาวนานะคะ ปฏิบัติวางจิตฝึกลมหายใจทำสมาธิหรืออะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วสบายใจทำแล้วให้ใจมันสงบ และมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ขอให้คุณโชคดีและสามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่คุณเจอมาได้ แต่ต้องใช้ความอดทนและใช้เวลาสักเล็กน้อยนะคะ เพราะความเป็นธาตุดินนะจ๊ะ เอาละค่ะ จบไปแล้วนะสำหรับการทำนายแบบ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อปัญหาและอุปสรรคที่เจอจะผ่านไปได้ไหม ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันได้ ที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และพบกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์หน้าและสัปดาห์ต่อๆไป ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ